สนับสนุนช่วงรู้เพื่อรวยโดย น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ISO 9002
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงรู้เพื่อรวยอีกครั้งนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอการทำเยลลี่สูตรสมุนไพรกันไปไม่ทราบว่าคุณแม่บ้านได้ลองทำกันดูบ้างหรือเปล่าครับถ้ายังวันนี้อาจเปลี่ยนใจเพราะสมุนไพรตะไคร้ในวันนี้เราจะนำมาทำน้ำดื่มกันครับง่ายๆแต่ได้รสชาติหอมอร่อยทีเดียวใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาทำน้ำตะไคร้พร้อมดื่มกัน ส่วนผสมที่ใช้ก็ประกอบด้วยน้ำตะไคร้ 1,800 ซีซี น้ำตาลทราย 320 กรัม กรดมะนาว 2.5 กรัม และเกลือ 8 กรัม แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมส่วนของน้ำตะไคร้กันก่อนครับด้วยการนำตะไคร้ทั้งต้นและใบครึ่งกิโลกรัมมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนำไปตั้งไฟต้มประมาณ 5 นาทีหรือพอเดือดก็ยกลงนำมากรองเอาใบและต้นออกเราก็จะได้น้ำตะไคร้แล้วล่ะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการปรุงน้ำให้มีรสชาติดีและอร่อยถูกใจท่านผู้ชมซึ่งสูตรที่ให้นี้ท่านผู้ชมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบใจนะครับ เอาล่ะครับเราก็จะนำน้ำตะไคร้ที่ได้ใส่ในหม้อแล้วนำขึ้นตั้งไฟเติมส่วนผสมทั้งหมดลงไปน้ำตาลทรายเกลือกรดมะนาวต้มประมาณ 1-2 นาทีน้ำก็จะเดือดแล้วครับ แม่ส่งกลิ่นหอมสดชื่นดีจังเลยครับ ยกลงจากเตามาเตรียมบรรจุลงขวดซึ่งขวดที่ใช้นี้ก็ต้องต้มฆ่าเชื้อมาก่อนนะครับใช้กระบวยตักค่อยๆใส่ลงในขวดแบบนี้ครับ การเทก็ต้องเทให้ล้นขวดออกมาอ้าวทำไมเป็นเช่นนั้นก็เพราะการเทน้ำล้นออกมาจะเป็นการช่วยไล่ฟองอากาศออกไปในตัวนั่นเองครับ จากนั้นก็ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วจึงนำน้ำตะไคร้พร้อมดื่มนี้ไปแช่ตู้เย็นเวลารับประทานก็เพียงเทใส่แก้วดื่มได้เลยครับซึ่งสรรพคุณนั้นก็ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องอาการโรคทางเดินปัสสาวะและโรคนิ่วช่วยขับลมรวมถึงช่วยลดความดันได้อีกด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจเรื่องของสมุนไพรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ทางสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารก็ได้จัดนิทรรศการเจาะลึกผักพื้นบ้านสมุนไพรไทยขึ้นนะครับลองแวะเวียนมาชมมาชิมอาหารและเครื่องดื่มจากสมุนไพรกันดูส่วนรู้เพื่อรวยในสัปดาห์หน้ายังมีการทำน้ำสมุนไพรพร้อมดื่มอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันมานำเสนอต่อท่านผู้ชมครับส่วนจะเป็นอะไรนั้นในวันอังคารหน้าเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ
ขอขอบคุณน้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ISO 9002 คำถามประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ถามว่า โครงการจักรยานสีขาว สืบสานประเพณีและอนุรักษ์พลังงาน มีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตใด คำตอบที่ถูกต้องคือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า วิธีรีดนมในประเทศไทยมีกี่วิธี ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการเอกสารจากทางรายการ สามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้ค่ะ พร้อมทั้งสอดซองติดสแตมป์จำนวน 5 บาท ส่งเข้ามาตามที่อยู่ของรายการที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ รายการของเราจะจัดส่งเอกสารไปให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ น่าเสียดายจังค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว กลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นำไทยได้ใหม่นะคะ ทุกเย็นวันอังคาร เวลาดี 4:30 นทางสถานีโทรทัศน์ ITV แห่งนี้กับรายการเกษตรศาสตร์นำไทย วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงสาระเกษตรศาสตร์เรื่องหญ้าปักกิ่ง ช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยเรื่องโรคแท้งสุนัขติดต่อคนได้ และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอวิธีการทำน้ำว่านกาบหอย
กำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวัน